นะ
ก็จะมีไข่
มันก็เยอะแล้วเนี่ยหมดหลายบ้านแล้ว
มีโอ้ไม่เป็นไรยายไม่เป็นไรมี ครับยายก็รับอยู่เดือนละสามร้อย
สามร้อยก็ ก็
ไม่ต้องไปตกปลาบ่อยๆ <laughs> ตกก็ได้
เอา แต่ชอบมันสนุก
ครับครับยายไว้
มันแก้เครียดได้ยังไง
สนุก ครับ ตกปลา ครับผมก็เดี๋ยวมา เยี่ยมยายครับวันนี้ อันนี้ก็มาถึงแล้วผมก็ถามทางมาเรื่อยๆครับผมอันนี้ก็นี่ครับยายแกก็อยู่หน้าบ้านครับผมก็มาถึงแล้ว อันนี้ก็คือบ้านของยายครับ นี่ก็คือบ้านของยาย มาเยี่ยมยายยายอยู่คนเดียว กับแมวหนึ่งตัว ซื้อของมาให้ ไม่เยอะนะ
นะ
ซื้อของมาให้ยาย ก็ ไม่ได้ซื้ออะไรมาเยอะครับผม ก็มาดูยายก่อนเยี่ยมยายครั้งแรกถามเดี๋ยววันหลังก็ค่อยเพิ่มเติมครับ นี่ก็แวะมาเยี่ยมยายก่อนของก็ เล็กๆน้อยๆครับไม่ได้เยอะมากจะมีข้าวสาร มีข้าวสารไข่ไก่หนึ่งแผงครับผม ก็จะมีพวก มาม่าแล้วก็จะมีนมครับ มีนมแล้วก็ปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวไปให้ยาย ก็จะมีไข่
มันก็เยอะแล้วเนี่ยหมดหลายบ้านแล้ว
มีโอ้ไม่เป็นไรยายไม่เป็นไรมี ข้าวสาร ไว้หุง
ผมก็ไปเอา
มาม่า
ผู้ยากไร้มานั่น
ครับยายก็รับอยู่เดือนละสามร้อย
สามร้อยก็ ก็เอาเอาเป็นของเขาให้เอาเป็นของจ้ะ
เอาเป็นของ อ๋อเงินเดือนไอ้สามร้อยใช่ไหมครับ
เงินที่ว่าเขาให้
เครือเขาให้อ๋อครับครับ
ที่เขา ให้ผู้ยากไร้อะ
ครับ ก็ แลกเป็นค่ามาใช่ไหมยายแต่ละเดือน
เอาเอาเอาได้กระของมา
อืมไม่ได้เป็นตัวเงิน
ไม่ค่ะ
อ๋อได้แต่ของมา
ค่ะ
ที่ได้ทุกเดือนใช่ไหมครับเดือนละสามร้อยแต่ว่าต้องไปแลกเป็นของมา
ค่ะ
อ๋อเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
ถ้าเราหยิบของเกินเราก็ต้องซักเงินออกไปให้เขา
อืม อันนี้ปลากระป๋องเอาไว้กิน ไม่ต้องไปตกปลาบ่อยๆ <laughs> ตกก็ได้
เอาแต่ชอบมันสนุก
ครับครับยายไว้
มันแก้เครียดได้ยังไง
สนุก ครับ ตกปลาอยู่คนเดียวครับผมก็เดี๋ยวเครียดเก็บของเข้าบ้าน
อ่ะ
เดี๋ยวผมเก็บช่วย ไว้ไว้ในบ้าน โอ้เดี๋ยววันหลังจะมาใหม่นะ ยาย
มาเที่ยวได้
<laughs> เดี๋ยวมาเที่ยวเรื่อยเรื่อยแหละ
กินพริกเผือกพริกเผือกไม่กินมาเก็บเอาเลยถ้าไม่เจอเขาเก็บเลย
ครับ ครับ ครับ
ไม่เจออย่างฉันก็อยู่นู่น
บ่อปลา
อยู่บนฟ้าไม่ทำให้รักไม่ชอบใคร
อ่า
ไม่ชอบไปยุ่งกับใคร
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่นะ ก็ <laughs> สิ้นเดือน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อปลาเรื่อยๆอยู่ <laughs> ถ้าไปช่วงเช้าช่วงนี้น้ำลดโอเคครับกลับแล้วยาย
ไปเช้าก่อนก็มากินเราเครื่องเรา
ครับ